สคริปต์ข่าว ภาษาไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม urgent ข่าวด่วนกลางดึกสร้างความตึงเครียดอย่างไม่คาดคิด สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชากำลังร้อนแรง เมื่อมีรายงานการเคลื่อนไหวของกลุ่มกบฏเขมรหรือที่เรียกกันว่า ขบวนการติดอาวุธ ลอบปฏิบัติการในช่วงกลางคืนเสียงปืนดังสนั่นเป็นระยะระยะสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ขณะที่ฝ่ายความมั่นคงไทยไม่ได้นิ่งนอนใจ มีการเสริมกำลังทหารติดตั้งอาวุธหนักและตั้งด่านตรวจเข้มทุกเส้นทาง เมื่อคืนที่ผ่านมาแหล่งข่าวในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษรายงานตรงกันว่า มีการเคลื่อนไหวผิดปกติของกองกำลังเขมรติดอาวุธจำนวนหนึ่ง ที่พยายามรุกล้ำเข้ามาใกล้แนวชายแดนไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความกดดันและท้าทายอำนาจรัฐไทย ปฏิบัติการครั้งนี้ถูกจับตามองว่าเป็นความพยายามสร้าง เขตปกครองพิเศษ แฝงเร้นขณะเดียวกันประเทศไทยก็ไม่อาจยอมปล่อยผ่าน ทหารไทยในพื้นที่ได้รับคำสั่งชัดเจนจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงให้ปฏิบัติอย่างเด็ดขาด มีการสั่งกำลังพลให้ออกลาดตระเวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันการซุ่มโจมตีหรือการก่อเหตุร้ายแรง โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ หากเกิดการปะทะขึ้นจริงอาจลุกลามไปสู่ความขัดแย้งใหญ่ ขณะเดียวกันมีรายงานข่าวว่าเป้าหมายสำคัญที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคือ Nong ซึ่งเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ที่ไทยถือว่ามีสิทธิ์ในการครอบครองตามหลักเขตแดนประวัติศาสตร์ รัฐบาลไทยประกาศชัดว่าจะไม่ยอมสูญเสียพื้นที่แม้แต่ตารางนิ้วเดียวให้กับกลุ่มกบฏหรือกองกำลังใดๆ การเคลื่อนไหวในครั้งนี้จึงถูกตีความว่าเป็นสัญญาณสงครามเงียบที่อาจบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งรอบใหม่ระหว่างไทยกับกัมพูชา ชาวบ้านในพื้นที่ต่างหวาดกลัวและเตรียมพร้อมอพยพ ขณะที่โรงเรียนและหน่วยงานราชการบางแห่งใกล้ชายแดนได้รับคำสั่งปิดชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย การค้าขายตามตลาดชายแดนหยุดชะงัก รถบรรทุกสินค้าที่วิ่งข้ามแดนถูกสั่งให้รอจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด รัฐบาลไทยออกมาแถลงในช่วงเช้าวันนี้ว่า สถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมและเตือนกัมพูชาให้เคารพในข้อตกลงระหว่างประเทศ หากปล่อยให้กลุ่มกบฏเคลื่อนไหวโดยไม่ได้รับการจัดการ อาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศสั่นคลอน ขณะเดียวกันก็ได้ส่งสัญญาณไปยังนานาชาติว่า ไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของตนเองโดยไม่ลังเล นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหลายรายมองว่าการปะทะในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องการเมืองท้องถิ่น แต่มีเงื่อนงำเชื่อมโยงกับการแย่งชิงทรัพยากรและผลประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ เพราะพื้นที่ Nong ที่ถูกกล่าวถึงนั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำและทรัพยากรธรรมชาติ การควบคุมพื้นที่นี้หมายถึงการถือครองผลประโยชน์มหาศาลในอนาคต ด้านประชาชนทั่วไปที่ติดตามข่าวผ่านสื่อโซเชียลต่างพากันแสดงความห่วงใย มีการเผยแพร่ภาพการเคลื่อนกำลังของทหารไทย รถถังและการตั้งด่านสกัดอย่างเข้มงวด หลายฝ่ายออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาชี้แจงอย่างเป็นทางการและยุติการสนับสนุนกลุ่มกบฏในทันที เพราะไม่เช่นนั้นความขัดแย้งอาจบานปลายจนเกินควบคุม แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่ามีการปะทะรุนแรงเกิดขึ้น แต่เสียงปืนที่ดังขึ้นกลางดึกและการเสริมกำลังที่ชายแดน ทำให้สถานการณ์ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด สื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศต่างรายงานข่าวต่อเนื่อง มีการคาดการณ์ว่าภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าอาจมีการประกาศมาตรการพิเศษจากรัฐบาลไทย หากกบฏเขมรยังคงเคลื่อนไหวและท้าทายอำนาจรัฐไทย สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือการที่สถานการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในยามวิกาลและเป็นการก่อกวนแบบฉับพลัน ทำให้ฝ่ายความมั่นคงต้องเร่งรับมือในทุกด้าน ทั้งการป้องกันพลเรือนการจัดเสบียงและการเตรียมแผนอพยพหากความรุนแรงปะทุขึ้นจริงรัฐบาลไทยยืนยันหนักแน่นว่าจะ ReclaimNong คืนกลับมาอย่างสมบูรณ์ และไม่ยอมให้ความพยายามใดๆจากฝ่ายตรงข้ามประสบความสำเร็จ สถานการณ์ในคืนนี้และคืนต่อต่อไปจึงเป็นช่วงเวลาชี้ชะตาไม่เพียงแต่ความมั่นคงของชายแดนไทยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติไทยในสายตาประชาคมโลก การติดตามอย่างใกล้ชิดและการรายงานอย่างต่อเนื่องจึงมีความสำคัญ เพราะทุกความเคลื่อนไหวอาจเป็นจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในอนาคตอันใกล้นี้